พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า พระศาสนจักรให้เราฉลองนักบุญองค์หนึ่ง ก็คือนักบุญยอห์น อัครสาวก ผู้เขียน พระวรสาร และเขียนบทจดหมาย รวมทั้งเขียนบท หนังสือพระธรรมวิวรณ์นะครับ และก็ ท่านเป็นคนที่ พระเยซูเจ้าได้ให้โอกาสได้เห็นพระองค์กระทำอัศจรรย์ หลายอย่าง เช่น ปลุกเด็กหญิงให้คืนชีพ ท่านได้เห็นพระเยซูเจ้าไปจักพระองค์บนภูเขาสวยงาม ท่านได้เห็นพระองค์ทรงความทุกข์จนเหงื่อเป็นโลหิตที่สวนเกทเสมานี และเมื่อพระองค์กลับคืนพระชนมชีพแล้ว เหล่าสาวกได้มีโอกาสได้พบกับพระเยซูเจ้า ได้สัมผัสพระองค์ด้วยมือของพวกเขา สรุปความเชื่อ ของท่านก็คือ ท่านได้เห็น และได้เชื่อว่าพระเยซูเจ้าเป็นพระเป็นเจ้าแท้จริง ท่านได้เขียนพระวรสารเพื่อยืนยันว่า พระเยซูเจ้าเป็นพระบุตรของพระเจ้า ส่วนในบทจดหมายของท่าน ท่านบอกว่าพระเจ้าเป็นองค์ความรัก และเป็นแสงสว่าง แต่คริสตชนมีหน้าที่ที่จะรัก และเมตตาต่อคนอื่น ส่วนในหนังสือพระธรรมวิวรณ์นั้น ท่านเขียนเพื่อให้กำลังใจคริสตชน ที่ถูกเบียดเบียน ท่านเขียนว่าพระคริสต์เจ้าได้มีชัยชนะต่อปีศาจและโลกแล้ว ดังนั้นคนที่มีส่วนในพระมหาทรมานขององค์พระเยซูเจ้า เขาก็จะมีส่วนร่วมในชัยชนะของพระองค์ด้วย สรุปก็คือท่านก็เป็นนักสาวกที่มีความเชื่อ ท่านได้ยืนยันความเชื่อของตน ในทุกแห่งที่ท่านไป ถูกโยนลงไปในกระทะ แล้วก็ กระทะน้ำเดือด แต่ว่าไม่เป็นอะไรเลย เขาก็เลยสั่งให้เอาท่านออกมา แล้วก็เนรเทศท่านไปอยู่ในเกาะแห่งหนึ่งที่เรียกว่าเกาะพัทมอส ก็เป็นพยานสอดส่องของพระเจ้าที่ให้ท่านไปอยู่ที่นั่น เพื่อจะได้เขียน หนังสือพระวรสารให้จบ แล้วก็เขียนหนังสือเขียนบทจดหมาย อีกทั้งพระธรรมวิวรณ์ ก็ขอนักบุญจร อัครสาวกได้สวดวิงวอนเพื่อพวกเราด้วยเทอญอาเมน